ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางไร่ดินชุ่มฟ้า นะครับจะต้องดูแล ต้นอินทผลัม นะครับ ก็จะ ขุดนะครับตามภาพที่เห็นนะครับเพื่อให้การให้น้ำของเราได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับการทำสวนอินทผลัมนั้น นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเราสามารถทำการให้น้ำในลักษณะที่ทุกท่านเห็นได้ นะครับจะถือว่าถูกต้องตามตำรา นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณโคนต้นนะครับที่เราทำให้สูง นะครับก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของด้วงที่จะเข้าเจาะทำลายที่โคนต้น นะครับ การทำแอ่งเป็นรูปวงกลมลักษณะอย่างนี้ นะครับ เวลาเราให้น้ำเนี่ยนะครับจะดี นะครับเวลาเราให้น้ำนี่จะดีมากๆเลย นะครับโดยระบบรากของอินทผลัมที่อยู่ ที่อยู่อ้อมเนี่ย อ้อมโคนต้นเนี่ยนะครับ นะครับเขาก็จะได้รับความชุ่มชื่นทั่วถึง นะครับเวลาเราให้ปุ๋ย นะครับปุ๋ยบวกกับน้ำ นะครับก็จะทำให้ รากพืชนะครับได้กินปุ๋ยได้ทั่วถึงนั่นเอง <laughs> ตกหลุมนะครับ <laughs> ตกหลุมนะครับ <laughs> ก็ทยอยทำครับนะครับทยอยทำ ในลักษณะ บริเวณโคนต้นอย่างนี้ให้ได้ทุกต้นนะครับ สำหรับในช่วงที่ผ่านมานะครับอินทผลัมของเรานะครับ ที่ทำมาเจ็ดปีนั้นนะครับ เป็นเหมือนการเรียนรู้ครับนะครับด้วยการบริหารจัดการผมก็คนเดียว นะครับแล้วก็พืชหลายตัว ก็เลยยังไม่สามารถที่จะลงรายละเอียด ตามตำราแบบนี้ได้เนาะก็จะปล่อยแบบธรรมชาติซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ดูแลในลักษณะ การให้น้ำหรือการทำบริเวณโคนต้นอย่างนี้ นะครับได้แต่คิดว่าสักวันหนึ่ง ถ้าเราสามารถที่จะ ทำได้นะครับเราก็จะต้อง ทำในบริบทของอินทผลัมนั้นให้ให้เป็นไปตามที่เขาควรจะเป็น ปีนี้นะครับก็ตั้งใจจะทำให้อยู่โซนด้านหน้าไร่สัก สามสิบถึงสี่สิบ ต้น นะครับที่เป็นเพาะเมล็ดนะที่กลายดีๆนะครับไร่เราเป็นอินทผลัมเพาะเมล็ดทั้งแปลงนะครับทั้งแปลงเลยนะครับ อ่าไม่มีเนื้อเยื่อแม้สักต้นเดียวนะครับที่ไร่ดินชุ่มฟ้า ต้นนี้นะครับที่ทุกท่านเห็น จะเป็นต้นสีชมพู ที่กลาย ครับกลายจากแม่สีเหลืองที่เราขายเม็ดมาเพาะเองเมื่อเจ็ดปี นะครับ จากเหลืองกลายเป็นสีชมพูในต้นนี้นะครับ พอเมล็ดปลูกครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราจะไม่รู้เพศ นะครับ เราจะไม่รู้เพศประมาณสองปี เราจึงจะรู้เพศและให้ผลผลิต แต่เราก็ไม่ต้องไปคิดมากครับว่าปลูกอินทผลัมเพาะเมล็ดแล้วเนี่ย นะครับ จะเสี่ยงต่อการเป็นผู้หรือเป็นเมีย ผมอยากแบ่งปันอย่างนี้ครับ อินทผลัมนั้น ถือว่าเป็นพืชที่ไม่สมบูรณ์เพศ นะครับคำว่าไม่สมบูรณ์เพศก็คือ นะครับ จะต้องมีทั้งต้นตัวผู้และต้นตัวเมีย นะครับ หมายถึงว่า ถ้ามีแต่ต้นตัวเมีย ไม่มีต้นตัวผู้ ก็ไม่สามารถที่จะ ให้ผลผลิตได้ นะครับ มันเป็นพืชที่ไม่สมบูรณ์เพศ ซึ่งแตกต่างจากไม้ผลทั่วๆไป นะครับสำหรับอินทผลัม นะครับ ฉะนั้นจะต้องมีทั้งต้นตัวผู้และต้นตัวเมีย เราจึงไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับ นะครับ ก็ในเมื่อต้องมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย นะครับ มีปลูกเพาะเมล็ดมีโอกาสได้ทั้งสองเพศเนาะก็ต้องมีในแปลงของเราอยู่แล้ว นะครับ ก็มี อะไรหลายๆอย่างครับ เกี่ยวกับเรื่องของอินทผลัมเนาะที่ผมได้ เรียนรู้จากภาคปฏิบัตินะก็คงได้แบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับ ท่านก็จะได้เห็นเบื้องต้น นะครับ ให้ทุกท่านได้รู้ว่าที่นี่ เป็นแปลงเพาะเมล็ดแปลงเดียวในจังหวัดบุรีรัมย์ ย้ำนะครับ เพาะเมล็ดแปลงเดียวในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุด ประจักษ์สายตากับผู้คน มากมายในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ เราขายเม็ดมาเพาะเอง นะครับ เมื่อเจ็ดปี ขายผลผลิตมาแล้วห้าปีครับ นะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นนะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ละปีนั้น นะครับ นั่นคือเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเพาะเมล็ดก็สำเร็จได้ นะครับ และเพาะเมล็ดยังได้พัฒนาสีสันใหม่ๆ รสชาติที่ไม่เหมือนใคร นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย <laughs> ความรู้บางส่วนมาแบ่งปัน ขออภัยครับ หากเสียงผมจะเป็นคนที่จริงจังหน่อย <laughs> ผมอาจจะเป็นคนสู้ชีวิตนะครับ อาจจะจริงจังหน่อย แต่เป็นคนใจดีมีเมตตาครับ <laughs> ก็เอามาฝากและก็จะเอามาฝากเรื่อยๆนะครับ พอดีวันนี้เข้ามา ดูแลเรื่องอินทผลัมและปีนี้เป็นปีที่ผมตั้งใจ ทำอินทผลัม ให้ได้เต็มรูปแบบที่ควรที่จะเป็น ก็ฝากติดตามครับว่าผมจะทำได้ ดี สมบูรณ์มากน้อยเท่าไหร่ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไร่ดินชุ่มฟ้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเกษตรกรต้นทุนต่ำคนสู้ชีวิตนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ สวัสดี ทุกท่านครับผม นะครับ